เพราะว่าอยู่นิ่งๆก็เป็นนะเนี่ย
แว่นว่าย่านดอกซ้ำหมาหอนที่ชื่อแว่นก็เป็นหมาคือกันนั่นแหละ
โอ้ก็เป็นหมาโอ้จะไปกลัวอะไร โอ้ไม่เคยกลัวอะไรอยู่แล้ว
เปรี้ยวครับ โอ้ โอ้ไม่กลัวเขาร้องเหรอ เขาหอนนั่นน่ะ
โอ้รถไอ้นี่มาเพราะว่ามันพากันหอน เอาคนหนึ่งขุดคนหนึ่งถมเอาเบิ้ง
กับของแว่นน่ะป้าป้ามาถมของแว่นเห็นหยังอ่ะ ของแว่นขุดไปอ่ะมาถมของแว่นแว่นกับเมียอ่ะเนี่ยมันจะหนีแว่นเมียได้แล้วนี่
ของโอ้ ของโอ้ขุดไว้อะป๊าป๊ามาถมของโอ้ทำไมก็ไม่รู้อ่ะโอ้ก็ต้องเสียเวลามานั่งขุดอีกอ่ะ แบบนี้ไม่ไหวเลยนะป๊าป๊า ถมของโอ้อ่ะแบบนี้มันไม่ไหวนะเนี่ย โอ้จะทำยังไงล่ะคราวนี้ต้องเสียเวลาขุดอีกตั้งเยอะเลยนะเนี่ย เลิกถมเลยนะป๊าป๊าเนี่ย
กินไปมั่วอะไรโอ้ย อะไรโอ้ย
ถอยนะแว่น แว่นถมไม่หมด ขุดเล่นกันนะ โดนพี่โอนะ โดนโอ้เดี๋ยวโดนนะป๊าป๊าน่ะ
มีทายแว่นเห็นหยังวะ แว่น แค่นอนซื่อๆมาทายโอ้แม่นี่ว่าได้เรื่องเลยเว้ย
ฉันเดินตามนะ ดูชุดสุภาพดูดิ
โอ้หน้ามอมแมมหมดแล้วเดี๋ยวไปอาบน้ำนะครับ
อาบน้ำอีกแล้วเหรอป๊าป๊าทำไมต้องอาบบ่อยขนาดนั้นน่ะ เดี๋ยวก็อาบเดี๋ยวก็อาบอะ จักอาบไปเซ่ เออ ขุดข้างหลังทำไมมันกระเด็นมาข้างหน้าโอ้
ไม่แว่นก็คุดแต่เสียงไปถือโอ้ซื่อ
แบบนี้ก็ไม่ไหวนะว่าน่ะ มันโดนโอ้อะมันก็จะเจ็บตานะ
แม่ที่ขาขาวใช่ไหม ขาขาวแต่ว่า อุ้ยแม่ดีกว่าแล้วอุ้ยกินนมเนี่ยนะแม่ กินนมเนี่ยนะ นมยันยัน
อย่ามาใกล้ฉัน พี่ว่ามันจะโดนจอบอ่ะ คนหนึ่งขุดไว้ คนหนึ่งถมคนหนึ่งก็มาขุดอีกแล้ว ที่ตาเต็มเลย ฝุ่นเข้าตาแล้วมั้ง
กูขุดไว้อีหนิงมันนอนเฉยเอ้ยมันโดนลูกเอาไว้ดิ๊ก
ขุดให้ลูกเหรอ
ไอ้แม่ก็ดีใจดีเว้ยมาขุดให้แว่นเว้ย แว่นก็นอนแล้วของแม่มาขุดให้เนาะ
ของโอ้นะแว่น แว่นเจออะไรอ่ะแว่น แว่นเจออะไรอ่ะแว่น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 ขุดแบบนี้แว่นเจออะไรอ่ะโอ้งงแล้วเนี่ย โอ้เริ่มจะงงแล้วนะแว่นขุดแบบนั้นอ่ะ แว่นเจอทองคำเหรอ อุ้ยแบ่งโอ้บ้างนะ โอ้ชอบนะ ทองคำอ่ะ แว่นขุดอีกสิแว่น โอ้จะหาดูว่ามีอะไรตรงนี้โอ้แว่นโอ้แว่นขุดอีกแล้วเหรอแว่น
เฮ้ยบักอันนี้มันย่องกูนะ บ่มีอหย่างดอกกูขุดเล่นได้ซื่อกูสินอน
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ มันเสียงอะไรอ่ะป๊าป๊า ฮะมันเสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย เสียงอะไรดังอีกแล้วอ่ะ เฮ้ย มันเสียงอะไรวะ
เสียงหยังก็เรื่องของมันนะโอ้มึงมาขุดใส่กูนี่มันหยังนี่มึงสินอนบ่ ถ้ามึงสินอนมึงมาขุดเลยนะโอ้นะ โอ้ยมึงบังหนากูเด้ มึงบังหนากูสักกันโอ้มึงบังหนากูสักกัน พี่โอ้ขึ้นไปลูก อย่ามาวุ่นวายนะโอ้ เดี๋ยวก็ไปอาบน้ำดอก เพื่อนเบิดลาเรียนให้มันเป็นเพื่อนคักๆก่อนเดี๋ยวจังสิไปอาบ
แม่ถ่ายอะไรโอ้ ถ่ายอะไรกันนักกันหนาแม่ไม่รู้เรื่องเลยอะ ถ่ายแบบนี้ก็ไม่ไหวนะโอ้แต่งตัวไม่ชัด แว่นมันคืออะไรอ่ะแว่น มันคืออะไรอ่ะแว่น
แม่นแล้วบ่ฮู้ว่า จุกน้ำกันไปโลดนั่น
เฮ้ยแว่นมันคืออะไรอ่ะ ทำไมแว่นเปื้อนอย่างนั้นอ่ะโอ้ไม่เห็นเปื้อนเลยนะแว่น แว่นน่ะเหมือนผ้าขี้ริ้วเลยอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยพี่ตังนอนตรงโต๊ะด้วยโอ้ โอ้ทำไมขึ้นไม่ได้นะ ไปดีกว่า